ก็กราบสวัสดีบรรดาผู้แทนแฟนๆฟุตบอลที่รักทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ชีพจรบอลของเรากลับมาอีกแล้วกับการวิเคราะห์คู่ระหว่าง Bayer Leverkusen พบกับโคโลนนะครับ เจ้าบ้านนะครับผลงานที่ผ่านมานั้นไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะครับเหมือนหน้ามือเป็นหลังมือกันเลยทีเดียวจากที่ฟอร์มเคยโดดเด่นปัจจุบันนี้กลายเป็นว่าต้องเน้นทุกๆเกมนะครับ ด้านทีมเยือนนะครับมีโอกาสสูงนะครับที่จะกลับไปเล่นในลีก 2 ของลีกนะครับดังนั้นเกมนี้3แต้มนี้สำคัญแน่นอนยังไงก็อย่าให้พลาดนะครับ เกมวันนี้นะครับผมว่าเจ้าบ้านน่าจิวชัยชี้ชัดครับ ไม่อยากพลาดการวิเคราะห์แบบชี้ชัดแล้วก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้เลย